สวัสดีครับ วันนี้ผมเบนจาก Yannick The Gathering นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Starter Kit ของ Final Fantasy นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Deck Standard Ready to Play 2 Deck เลยนะครับ มี Dimir แล้วก็ Boros มีคาวกับเซฟิรอนนะ เป็นตัวหลักของ deck ก็คือ deck นี้นี่เราเปิดมาปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ เป็น Standard Legal ด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย เปิดทุกสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งซื้อนะครับ เริ่มขายได้วันศุกร์นี้ มาซื้อที่ร้านได้เลย Walk in เข้ามาซื้อได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวแกะเลยโอเคเขาก็ให้ deck box มา2อัน เป็น deck box กระดาษ แต่น่าจะไม่ได้ใช้ครับ น่าจะได้เก็บ มันน่าจะเล็กไป แล้วก็มีคู่มือการเล่น แล้วก็บอกต่างๆครับ ผู้เล่นใหม่ก็คือซื้อนี้ปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ มาที่ร้านเดี๋ยวทางร้านสอนเล่นก็ได้ เนี่ยครับ ก็จะมีบอกว่า area การเล่นต้องจัดสนามยังไงนะครับ บอกคร่าวๆ มี game action มีกฎการเล่นพื้นฐานต่างๆ มีบอกหมดเลย วิธีการดูการ์ดอะไรมีบอกหมด โอเคครับ อันนี้ก็มีบอกสัญลักษณ์ อันนี้กฎการเล่นแต่ละ turn นะครับ เราสแกนตรงนี้ได้ สแกนเข้าไปอ่านเพิ่มเติม โอเค เดี๋ยวมาดูทางด้านของตัว deck อันนี้เป็น promo นะครับ 2ใบนี้จะได้จากในกล่องนี้เท่านั้นนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ โอเค นะผมเก็บก่อน โอเคครับ อันนี้ตัว deck สอง deck นี้จะ legal ใน standard นะ ก็คือเล่นใน standard ได้เลย ย้ำอีกครั้งหนึ่ง เป็นเซตแรกเลยของ Universe Beyond ที่เล่นใน standard ได้ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดตัวดิเมียก่อนแล้วกัน แกะไงเอ่ย เดี๋ยวนะ สักครู่สักครู่ โอเค อันนี้ก็มี โค้ดนะครับ นำไปกรอกใน Arena แล้วก็กดการเล่นโทเค็นอยู่ข้างหลัง Treasure กับ Robot อะไรเนี่ย Copy 2ใบ โอเค Creature อ๋อ เป็น Fairy Surveil เหรอ Instant นะครับ Sorcery Creature โอ้ นี่ไง Removal บลาบลา โอ้ ใบนี้ดีมากเลย <laughs> เอามาฆ่าไอ้แลกแคคตัสนะครับ Overkill โอเค โอ้ นี่ แล ตัวนี้จะ ตัวใหญ่ มันจะได้พลังมาจาก non creature non land card ใน graveyard ก็คือเรา surveil ถม graveyard เยอะๆ แล้วก็ตีด้วยตัวนี้ปุ่ม โอ้ equipment โอ้ ดีนะเนี่ย แล้วก็ land full art land นะครับ สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ มา deck ของ บอลอสบ้าง แกะไงวะ โอเค อ่ะ โทเค็น ฮีโร่ โอเค สวยดี ดูนี้ มูเกิล non enchantment creature อันนี้ได้ฮีโร่ โอเค removal Equipment ครับ ไซส์ Voltron Equipment โอ้ตัวนี้เก่งนะ ใช้ได้ สายโวทอน ซูเพก <laughs> อันนี้ใบมีมนะ โอเค โอ้ บาเลตนี่ไง ผมชอบตัวนี้มากเลย เจ๋งดี โอ้ อัลติมา เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วก็ tap land แล้วก็ full art land ครับ ประมาณนี้ โอเค สวยมาก โอเค เรียบร้อยครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ Standard Starter Kit แกะออกมาเล่น Standard ได้เลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Yannick The Gathering Facebook แล้วก็ Line นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ